เชือกเนี่ย
รถที่จอดแต่ว่า ก็นี่ก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ท่านอยู่กับช่อง ภูเขาแฟมิลี่ ตอนนี้ผมอยู่กับคนพื้นที่เลยนะเนี่ยครูอุ๋ม พอดีว่าจะมีไปถ่ายงานวิ่งพอดีเราก็เลยได้คอนเทนต์ที่จะไปถ่าย หมู่บ้านอะไรนะเขาเรียกว่าหมู่บ้านเลี้ยงช้างเนาะ
หมู่บ้านช้าง
หมู่บ้านช้างพิพิธภัณฑ์เออถุย พิพิธภัณฑ์ช้างที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้คือที่ที่ไหนครูครูอุ๋ม
นี้บ้านบ้านตากลางค่ะ
บ้านตะกลางบ้านตะกลางนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์เป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างเห็นครูอุ๋มบอกว่า มีช้างเลี้ยง ไว้ประมาณเกินห้าสิบเชือกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปที่หน้างานกัน เพราะว่าหน้างานก็มีงานวิ่งด้วย ตอนนี้ก็อีกประมาณ สี่กิโลเมตรก็จะถึงที่จัดงานวันนี้ เดี๋ยว เราจะไปดูบรรยากาศหมู่บ้านเลี้ยงช้างกันนะครับ เพราะว่าคน ที่สุรินทร์เนี่ยเห็นครูอุ๋มบอกว่าแถวเนี้ยบ้านหลังไหนที่มีโดมสูงๆก็คือเขาเลี้ยงช้างกันหมดนะ ยังไปไม่ถึงไหนนี่ผมขับมาระหว่างทางนี้ก็เจอแล้วครับ นี่โอ้ช้าง ข้างทางเลยนี่ เชือกเนี่ย โอ้เยอะมากเยอะมาก
ก็บอกว่าเกินห้าสิบแน่นอน
ก็ ก็ เออก็ ก็ก็ก็ถือว่าเป็นการ มาทำงานที่ได้มาเที่ยวด้วยพอดีนะเออดีดีดี บ้านตากลาง
บ้านตากลาง
อ๋อนี่
โรงเรียนบ้านตากลาง
เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใกล้จะถึงแล้ว พี่ขอปิดกระจกก่อนนี่ไงทางไปงานวิ่งเลี้ยวซ้าย ทางไปงานวิ่งเลี้ยวซ้าย อันนี้เรามากับเจ้าถิ่นเลยนะครูครูอุ้ม
อ๋ออย่าว่าเจ้าถิ่นเลยเดี๋ยวจะพาหลงแน่
เจ้าถิ่นครับครูอุ้ม ครูอุ้มครูอุ้ม นี่ ทางเข้า
ทางเข้า
นี่ครับป้ายเขาชี้ไปทางนู้นทางเข้า โอเค โอ้นี่ทางเข้าก็อลังแล้วเนาะ นี่ดูดูดู
เดี๋ยวจะไปเข้าข้างหน้าตรงตรงที่รถเปิดไฟ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับหมู่บ้านช้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้เราต้องเสียตังค์ป่ะ อ๋อไม่ต้อง
บอกเขาแล้ว
นี่ผมมากับ เจ้าถิ่นเลยมากับครูอุ๋มนี่ โอ้โหดูบรรยากาศแม่งโคตรอลังการเลยข้างใน
ข้างในอลังการกว่าอันนี้เขากำลังแสดงช้างอยู่
อ๋อตรงนู้นเป็นเป็นลานแสดงช้าง
ลานลานแสดงช้าง
แต่เราเรามาทำงานเนาะ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานก่อนจุดสตาร์ทก่อนแล้วกัน
จุดสตาร์ทอยู่หน้า ไปด้านนี้ได้พี่
นะครับ อันนี้เดี๋ยวถ่าย bib ให้นักวิ่งรับ bib ด้วย
เดี๋ยวนะคะพี่เอาค่ะนี่ไง
แม่ได้ครับได้ อยู่ใกล้ๆผมนี่มี น้องช้างด้วยนะน่ารักสามเชือกสี่เชือก
โอเคไอ้มวนลงกี่โล ไอ้มวนมันลงกี่โล
ช้างสี่เชือกนะครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
นี่ข้างหลังผมนี่เห็นไหม ช้างสี่เชือก ก็ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะ ฝั่งนู้น นะครับก็จะเป็นโซนของพิพิธภัณฑ์ นะครับส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู เป็นโซนการแสดงของช้างนะครับ โอ้นี่ น่าพาลูกๆมาเที่ยวมากเลยเด็กๆหนูๆมาก ช้างมันจะเชือกใหญ่ๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ
โครงการที่นี่ทั้งหมดนะครับผมช้างอยู่ในโครงการที่ทั้งหมดในการกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็มีหนึ่งร้อยเชือกด้วยกันนะครับทุกท่านครับผม
เล่นมา นี่อยู่ใกล้ๆผมมีช้างเด็กตัวหนึ่ง อันนี้เข้าใกล้ได้ไหมครับ เข้าใกล้ได้โอ้ยช้างเด็กน่ารักช้างเด็กน่ารักถ่ายรูปได้ว้าย ช้างเด็ก ช้างเด็กเชิญเชิญเลยครับ ช้างเด็กช้างเด็กนะครับช้างเด็ก ดูครูอุ๋มเก็บบรรยากาศงานวันนี้ ดูครูอุ๋มเก็บบรรยากาศงาน
เห็นช้างหายเหนื่อย
เห็นช้างแล้วหายเหนื่อยนะวันนี้วันนี้มากับเจ้าถิ่น ดูได้ติ๊บได้ติ๊บ ดูน้องได้ติ๊บน้องได้ติ๊บน้องได้ติ๊บไป เดี๋ยวนะครับ
Action ด้วยนี่
นี่เราสามารถอยู่ใกล้ช้างได้อย่างนี้เลย
ครับจับได้กอดจูบลูบคลำได้ครับเชือกนี้
ไม่ไม่กล้าจับ
จะหยอกจะลอกจะเล่นก็ได้ครับ
แอปเปิล
ครับชื่อแอปเปิล
แอปเปิล
เย่แอปเปิล
น้องชื่อน้องแอปเปิล
ครับแอป
ตรงข้างหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ช้างนะฝั่งนี้ โซนฝั่งนู้นจะเป็นโซนแสดงช้างนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมพิพิธภัณฑ์ช้างเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ช้างเนาะ ว่าบรรยากาศข้างในนี่เป็นยังไงน่าจะมี เสียค่าเข้าชมนะ ในพิพิธภัณฑ์ช้าง เดี๋ยวไปดูข้างใน นี่ครับก่อนจะเข้านะครับก็ต้องซื้อบัตรเข้าชมก่อนนี่ราคาห้าสิบบาทสำหรับชาวไทยนี่โอเค ห้าสิบบาทสำหรับชาวไทยนะครับถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ
เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
นี่บรรยากาศ
อันนี้จะเป็นแผนผังของพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์จะมีทั้งหมด สี่ โซนนะคะ แต่ละโซนจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับช้างนะคะ ข้างในจะเป็นห้องแอร์ด้วยนะคะ ในการเข้าชมแต่ละโซนสามารถถ่ายภาพได้เลยนะคะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้ได้เลย
แบบพี่จะไม่หมดก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เชิญทางด้านนี้ได้เลย
มีมีน้องไกด์พาดูเฮ้ย สรุปแล้วคือผมไม่ต้องไปดูเอง อ๋อนี่โซนหนึ่งโซนหนึ่ง
ใช่ค่ะ โซนหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเรื่องราวช้างหลวง ช้างป่า ช้างบ้านนะคะ
เดี๋ยวเข้าเลยเนาะเข้าเลย โอ้น้อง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  น้องเป็นไกด์ด้วยเว้ย สงสัยต้องเสียตังค่าติปอีกแล้ว เฮ้ย โอ้เย็นด้วยครับมีแอร์มีแอร์
อันนี้จะเป็นห้องแอร์นะคะ ค่ะบริเวณตรงนี้ก็เราจะแสดงเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับช้างในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวของช้างหลวงนะคะ ช้างหลวงก็คือช้างที่ตรงตามตำราคชรักษ์นะคะ แล้วก็จะได้รับการขึ้นระวางหรือได้รับการแต่งตั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องคชาภรณ์ทางด้านนี้จะเป็นชุดเครื่องแต่งกายนะคะ ที่พระมหากษัตริย์เขาพระราชทานให้แก่ช้างหลวงนะคะ
อ๋อนี่นี่นี่
บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเรื่องราวที่เกี่ยวกับช้างศึกนะคะ เพราะว่าเราจะมีชุดนะคะจากภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะคะ
อันนี้คือชุดจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากพลตรีวันพระสวัสดี
อ๋อนี่นี่ชุดนี้ชุดนี้
ค่ะแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นเรื่องราวนะคะของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ ที่เป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีเรื่องราว
อ๋อเจ้าเมืองเจ้าเมือง
ใช่
อ๋อส่วนเรื่องราวตรงนี้ก็ก็อันนี้ดูในอินเทอร์เน็ตได้เนาะ
ค่ะอันนี้จะเป็น ใช่
ในเน็ตน่าจะมีให้ดู
ใช่ค่ะก็คือจะไล่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็คือมีเอ่อเหมือนช้างเผือกอะค่ะเอ่อแตกโลงออกนะคะ แล้วก็เหมือนพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะเขาติดตามช้างเผือกมาได้สำเร็จแล้วก็นำคืนนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าได้รับการแต่งตั้งค่ะเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของท่านก็ทำให้ทุกๆคนได้รู้จักกับชาวกุยที่เลี้ยงช้างมากยิ่งขึ้น
โอ้นี่ไงนี่ไง
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเรื่องราวของชาวกุยค่ะ ชาวกุยจะมีทั้งหมด ห้า กลุ่มด้วยกันนะคะ มีกุยมะไฮ กุยมะโล กุยเยอ กุยมะลัว และกุยอาเจียงก็เป็นคนที่เลี้ยงช้างนั่นเองค่ะ อาเจียงในภาษาสวยภาษากุยจะแปลว่าช้างนะคะ
ฮากุย
ใช่ค่ะก็คือเขาจะมีความเชี่ยวชาญด้านคชศาสตร์นะคะ
ฮากุย
ศาสตร์ที่ว่านี้จะเป็นเหมือนศาสตร์ที่เกี่ยวกับการออกไปจับช้างป่าออกไปคล้องช้างนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการแต่งกายในพิธีกรรมทางด้านนี้นะคะ
อ๋อนี่คือคือ
ใช่
การแต่งกายของชาวอุย
ใช่ค่ะก็คือเวลาที่มีพิธีกรรมต่างๆ เราจะนิยมแต่งกายด้วยผ้าไหมนะคะ
นี่จะเป็นความเชื่อ อันนี้คือบวงสรวงก่อนที่จะไปคล้องช้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นการเซ่นไหว้ศาลประกำนะคะศาลประกำก็จะเป็นเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เลี้ยงช้างค่ะ เพราะว่าเขาจะไว้เก็บหนังประกำเก็บอุปกรณ์ที่เอ่อผ่านการออกไปคล้องช้างมาในสมัยแต่ก่อนนะคะก็คือ
อ๋อ
เอ่อเราจะนับถือผีประกำค่ะ เราจะเชื่อว่าผีประกำจะช่วยปกปักรักษาดูแลนะคะแล้วไปทางด้านนี้นะคะ จะเป็นพิธีกรรมบูชาบรรพบุรุษนะคะ เป็นการแซนลนตานั่นเองค่ะ เป็นการเหมือนเซ่นไหว้นะคะบรรพบุรุษหรือญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้ว
อ๋ออันนี้คือ
จะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ในวันแรม สิบสี่ค่ำเดือนสิบของทุกๆปีเลย
แซนนตานี่เคยเคยได้ยินเขาไปเล่าใน The Ghost
<laughs>
<laughs> พี่เคยได้ยิน
อ่าต่อไปทางด้านนี้จะเป็นเอ่อจุดถ่ายภาพของโซนที่หนึ่งอีกหนึ่งจุดนะ
อ๋อ นี่นี่เห็นไหมมีมีนักท่องเที่ยวยืนถ่ายภาพอยู่สองคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตรงนี้มีมีมีเป็นจุดถ่ายภาพนี่ อันนี้ก็สวยเลยนะครับ เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพเป็นจุดเป็นจุดนี่ นี่ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าพิพิธภัณฑ์ช้างที่สุรินทร์มีแบบนี้ <laughs> ดีมาก เดี๋ยวไปโซนต่อไปเลยก็ได้ครับมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะเลยอันเนี้ยสำหรับคนที่ชอบมาดูมาถ่ายภาพนี้ก็จะชอบมากนะครับ อ๋อ นี่คือโซนที่สองก็เข้าทางนี้
เอ่ออันนี้ยังอยู่โซนที่หนึ่งค่ะ
อ๋อ ยังอยู่โซนที่หนึ่งอยู่
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองสุรินทร์นะก็จะเห็นได้ว่าเอ่อทางด้านนี้ในทุกๆประเพณีของหมู่บ้านช้างนะคะ ช้างก็คือมีความสำคัญกับหมู่บ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีบวชนาคช้าง แต่งงานบนหลังช้างนะคะ
อ๋อ นี่ครับ
ต่อไปก็จะเป็นโซนที่สองนะคะ เรื่องราวน่ารู้ของช้างค่ะ
โซนที่สองจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช้างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ โซนที่สองก็คือเป็นเรื่องราวน่ารู้ต่างๆที่เกี่ยวกับช้างนะ
เดี๋ยวขออนุญาตอ๋อมีห้องน้ำข้างในด้วย
ใช่ค่ะ ห้องน้ำจะมีโซนที่สองและโซนที่ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นช้างเอเชียนะคะ
อันนี้เสียงข้างในร้องๆอยู่ โซนนี้เป็นช้างเอเชียนะครับ
ใช่ค่ะ ช้างเอเชีย สามารถเดินชมข้างในได้เลยนะ
อ๋อ นี่ก็เป็นแอร์เหมือนกันนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีโปรเจคเตอร์ให้ดู
อ่าอันนี้จะมีวิดีโอให้รับชมช้างทั่วโลก
อ๋อ นี่คือน้องเขากดตรงนี้ให้ดู
ช้างเป็นสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
มันก็จะเป็นเหมือนวงจรชีวิตของช้าง
อ๋อ นี่มีเป็นภาษาด้วย
ก็จะมีตั้งแต่การเกิดการกินอาหารสุดท้ายเลยก็คือการล้มตายของช้างค่ะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นช้างดึกดำบรรพ์นะคะ ที่มีไดโนเสาร์เพราะว่าเราจะแสดงให้เห็นว่าทีเล็กจะเป็นเหมือนไดโนเสาร์ยุคสุดท้ายนะคะ ต่อไปข้างในห้องเราก็จะเหมือนเข้า เอ่อสู่เรื่องราวของช้างนะคะ เพราะว่าจะเป็นเหมือนวิวัฒนาการของช้างนะคะ ในแต่ละสายพันธุ์นะคะ ตั้งแต่อดีตจนมาเป็นช้างของเราในยุคปัจจุบัน
มีคนเปิดประตูให้ด้วย ขอบคุณครับ อ๋อ อันนี้ขยับได้ด้วยเนาะ โซนนี้ อ๋อ นี่จะมีโปรเจคเป็นมีโปรเจคเตอร์ให้ดู แล้วก็ อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเหมือนใบพัดพัดลมค่ะ แล้วก็ ให้เห็นรูปของช้างค่ะมองตรงนี้จะเป็นแบบใบพัดพัดลมผ่านระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มีคนเดินผ่านก็พัดลมจะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีระบบ นี้นะคะ โดยที่เราไม่
อ๋อ นี่นี่ดูดู
สัมผัสหน้าจอเป็นระบบ ก็จะมีข้อมูลของช้าง
อันนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับ ใช้ฝ่ามือ เหมือนที่น้องเขาทำให้ดู อ๋อ ดูสิ
จะมีมุมมองของช้างสามมิติ แล้วก็สามารถเลือกพื้นหลังได้ด้วย
อ๋อ
อ่าเราจะเอาเป็นพื้นหลังโครงการโลกของช้างเป็นพิพิธภัณฑ์ช้าง
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
ถ้าเราขยันนะคะ
นี่ดูดูน้องเขาทำท่าทางกรอบให้ดูนะครับ โอ้ โคตรดี เฮ้ยนี่น่ามามากนะครับ เนี่ย
ต่อไปจะเป็นโซนที่สี่
เดี๋ยวเราจะไป โซนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เรามีมัคคุเทศก์เราสบายแล้ว ชอบนะพี่ชอบเวลาไปเที่ยวแล้วมี มัคคุเทศก์แบบนี้พี่ชอบ
ค่ะเพราะว่าเออข้างในเราก็จะเหมือนแบ่งเป็นเป็นรอบเป็นรอบของการเข้าชมค่ะ จะมีเหมือนนักเรียนนะคะนักเรียนที่จะติดต่อเข้ามาชมก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
อือฮึ
จะมีเหมือนเจ้าหน้าที่พาไปยังจุดแต่ละโซนแต่ละโซนค่ะใช่
อ๋อ อยู่นี่มัคคุเทศก์นี่ประจำอยู่นี่ประมาณกี่คนครับ
เออเออจะเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่นำชมค่ะใช่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่นำชมค่ะประมาณเออสี่คนค่ะ
อ๋อหน้าที่นำชม อ๋อ ประมาณสี่คน
แล้วก็จะมีพี่ๆจากเอ่อ ลานแสดงเขามาช่วยเสริมอีกสองคนค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโซนที่สี่นะคะโซนแกลเลอรี่
อ๋อ นี่เป็นโซนแกลเลอรี่เนาะ เป็นงานศิลปะของช้างแล้วเอาวันนี้โคตรเฟี้ยว
ก็จะมีมาสคอตของช้างพี่สามารถถ่ายภาพได้เลยนะคะ
โอ้นี่อย่างเฟี้ยว เดี๋ยวพี่ขอเก็บตรงนี้ก่อน อ๋อ นี่มัน อ๋อ มีตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายของที่ระลึกแล้วนะครับ เป็นทางออกแบบ อันนี้สวยเลยเนี่ย ดูดิ ผมว่าตรงนี้มันมีไฟเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขามีไฟตรงก่อนตอนกลางคืนน่าจะสวยดี เป็นโซนแกลเลอรี่เกี่ยวกับช้างก็คือเอา น้องช้างมาวาดให้ดูเป็น art art นะครับ เนี่ย มีช้าง ห้อยหูห้อยหัวอะไรอย่างเงี้ย เออดีดี
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโครงการอนุรักษ์ช้างชรานะคะ ของบริษัทในเครือสาพัฒน์นะคะ ห้องนี้จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นนะคะ ที่มีการจัดทำพิพิธภัณฑ์ช้าง
อ๋อนี่จะเป็นกระดูกกระดูกจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นโครงกระดูกจริงของช้าง บริเวณตรงนี้จะเป็นโครงการอนุรักษ์ช้างชราของบริษัทในเครือสหพัฒน์นะคะเขาจะมีทำเนียบของช้างที่เขาไปไถ่ชีวิตช้างชรามานะคะ สีดำก็เป็นช้างที่ล้มไปแล้วหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ สีส้มจะเป็นช้างที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่มีการจัดทำพิพิธภัณฑ์ช้างค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทางบริษัทในเครือสหพัฒน์อะค่ะเขาจะมีเอ่อเหมือนโครงการอนุรักษ์ช้างชราให้ทางอบจสุรินทร์เป็นผู้ดูแลช้างค่ะ ในวันที่ทางด้านนี้นะท่านผู้บริหารเดินทางมาเยี่ยมช้างชราก็พบเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่ายังขาดแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวกับช้างเขาก็เลยเหมือนระดมทุนงบประมาณของบริษัทในเครือมานะคะ เพื่อจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ช้างขึ้นมาค่ะ งบประมาณอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะคะนิทรรศการที่เดินมาเมื่อสักครู่นี้ สี่สิบแปด ล้านค่ะ แล้วก็สนามหญ้าข้างนอกอีก สอง ล้านค่ะ อันนี้จะเป็นโครงกระดูกจริงของช้างนะคะ ชื่อว่าพลายมงคล
ไฮมงคลอยู่ตรงนั้นมีชื่อไหมอ๋อนี่ไง
ใช่ค่ะ เป็นเชือกที่สี่ค่ะ
ล้มไปปี
ก็จะเป็นข้อมูลของพลายมงคลนะ
อ๋อนี่เขาเขาล้มไปปีหกสองเนาะ ไฮมงคลหกสอง
อ่าอันนี้จะลงเมื่อปี
หกสี่
อ่าปีหกสี่ค่ะ
อ๋อไปถ่ายมาปีหกสอง
ใช่ค่ะ ไปถ่ายมาเมื่อปี หกสอง ด้วยวัย หกสิบ ปีนะคะโดยบริษัท
โอ้
เอส แอนด์ เจ International Enterprise จำกัดมหาชนค่ะ สหพัฒน์นะคะ ช้างหิว ช้างป่วยผู้ช่วยคือเครือสหพัฒน์ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการเหมือนมอบนะคะ อุปกรณ์ให้กับสถานพยาบาลของช้าง อยู่ที่หมู่บ้านของเรานะคะ มีสถานพยาบาลของช้างนะคะ อยู่ในโครงการคชอาณาจักรนะคะ แล้วก็จะมีการมอบนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ เพื่อช่วยช้างในปางช้างต่างๆ มีการปลูกกล้วยช่วยช้างค่ะ
อืม โอเค เมื่อกี้เป็นโซนสุดท้ายแล้วนะครับ โซนที่สี่ก็ ข้างหน้าตรงนี้คือทางออก มันก็จะมีพวกโซนของโซนของที่ระลึกเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับ เป็นโซนของที่ระลึก
แล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งห้องค่ะ เป็นห้องแกลเลอรี่ A แต่ห้องนี้จะเอ่อเป็นเหมือนสำเนาฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพอะค่ะ ห้องนี้ก็จะมีข้อควรปฏิบัติก็คือจะไม่อนุญาตให้ถ่ายเป็นวิดีโอ
ครับ อ๋อ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราเข้าดูได้อย่างเดียวนะครับ ห้องนี้นะครับแกลเลอรี่ A ห้ามถ่ายภาพเข้าดูได้อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน โอเค โซนแกลเลอรี่ เอ เข้าถ่ายรูปได้ แต่ว่าห้ามถ่ายวิดีโอ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ ซึ่งเป็นทางออกของพิพิธภัณฑ์นะคะ
โอ้โหนี่ของ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไปชมกันได้ค่ะ
เฮ้ย มีแต่ของสวยๆว่ะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายทิปเขาด้วย
ทางร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ จะมีสินค้าที่ขายเฉพาะในพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นะคะ
เฮ้ย ดูผลิตภัณฑ์เยอะเลยนะครับ ใครที่มาที่นี่ก็อย่าลืมติดไม้ติดมือกลับไปนะ เออ สวยดี ผม ผมน่าจะได้อยู่ที่นี่อีกวันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอุดหนุนก็ได้
ต่อไปจะเป็นทางออกทางด้านนี้นะคะ
อ๋อ มีทางออกแล้ว โอเค ขอบคุณน้องไกด์มากเลย ไม่ใช่ เจ้าหน้าที่
ค่ะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตส่งถึงบริเวณตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ มีข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณน้องมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ก็เมื่อกี้เข้าไปชมที่พิพิธภัณฑ์ช้างมาแล้วนะครับ ก็ยาวๆเลยนะ ให้น้องเจ้าหน้าที่เขาพาไปชมบรรยากาศข้างในต้องถือ ก็ต้องถือว่าเป็นสถานที่ที่ บอกเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างที่นี่แล้วก็ความเป็นมาในการ จัดจัดทำ มูลนิธิตรงนี้นะครับ เออ ก็ ถือว่าเป็น อะไรที่ดีๆนะครับ ให้กับชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้กับ จังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวได้นะครับ พาลูกๆหลานๆมาได้นะ หลังจากที่เดินเล่นเดินชมพิพิธภัณฑ์ช้างไทยนะครับ เสร็จ เอ้ผมก็เลยนึกอยากจะลองขับ รถเล่นดูนะครับ รอบๆพิพิธภัณฑ์ก็เจอกับภาพบรรยากาศแบบนี้เลยนะ คือ คนที่เขาเลี้ยงช้างเขาก็จะพาช้างของเขานะครับ มาเดินเล่นตามถนนแบบนี้เลยนะครับ คือขี่ขี่ช้างกันเล่นแบบนี้เลยนะ แล้วบ้านไหนที่เลี้ยงช้างก็คือจะมีหลังคาสูงๆแบบเนี้ย เลี้ยงช้างเนี่ยเอาช้างมาเดินเล่นแบบนี้เลยอ่ะ มัน สำหรับคนที่ไม่เคยเจอมันก็ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจนะครับเนี่ยแถวๆเนี้ยรอบๆพิพิธภัณฑ์เนี่ยถ้าใครอยากไปเยี่ยมชมช้างที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้นะก็ไปได้นะครับ ดูสิครับเนี่ย โหบรรยากาศที่แบบตื่นตาตื่นใจนะครับ เลี้ยงไว้เป็นตัวเป็นตัวแบบนี้ ในส่วนตอนกลางคืนนะครับ พิพิธภัณฑ์ช้างไทยนะครับเขาก็จะมีการเปิดไฟประดับนะครับ แบบนี้เป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะ ต่างจากตอนกลางวันนะ ให้เราเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวชมช้างนะครับ แสนรู้นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ศูนย์เลี้ยงช้างบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอท่าตูมนี่ก็สามารถไปได้เลยนะครับ มีช้างน่ารักน่ารักแสนรู้ไว้แสดงโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ